สวัสดีค่ะลูซี่นะคะลูซี่จากช่องลูซี่กินแซ่บค่ะ วันนี้ลูซี่ก็อยู่ที่วัดพงษ์สุนันท์จังหวัดแพร่นะคะทุกคน ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมลูซี่ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัดพงษ์สุนันท์เป็นวัดที่สร้างอยู่ในพื้นที่บ้านวงบุรี ในเขตกำแพงเมืองเก่า เดิมเป็นวัดร้างชื่อวัดปงสนุก ไม่มีหลักฐานปรากฏว่าสร้างในสมัยใด แต่พบบันทึกว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ผนังวิหารได้พังทลายลง เพราะเกิดน้ำท่วม ทำสังฆกรรมไม่ได้หลายปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จึงได้มีการบูรณะวัดและสร้างวิหารใหม่ โดยหลวงพ่อพงษ์พิบูลและเจ้าสุนันตามหายศปัญญา และพระมหาโกศล จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพงษ์สุนันท์ตามชื่อหลวงพงษ์พิบูลและเจ้าแม่สุนันตา วัดพงษ์สุนันท์จนถึงปัจจุบัน และตั้งเป็นวัดประจำตระกูลวงบุรีตั้งแต่นั้นมา วัดพงษ์สุนันท์เป็นวัดที่มีความสวยงามและเอกลักษณ์โดดเด่น หลายอย่างเริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มประตูมงคล สิบเก้า ยอด พระนอนองค์ใหญ่สีทองอร่ามอยู่กลางแจ้งริมกำแพงวัด พระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชื่อว่าพระเจ้าแสนสุข มีอายุราว ห้าร้อยหกสิบแปด ปี มีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปเก่าแก่สวยงาม วิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์ร้อยแปดยอด ที่ตั้งเด่นตระหง่าน เป็นวิหารสีขาวทั้งหลัง มีความหมายทางพระพุทธศาสนาคือ บูชาพระพุทธคุณ โดยวิหารหลังนี้มีพระธาตุเจดีย์ทั้งหมด ร้อยแปด องค์ ซึ่งล้อมรอบด้วยกำแพงลูกแก้วทั้งหมด ร้อยแปด ลูก เมื่อมองลูกแก้วสามารถเห็นวิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์ร้อยแปดยอด กับหัวสวยงามและน่าอัศจรรย์มาก ภายในวิหารมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นามว่าพระสุรสวดีประทานพร และองค์เล็กที่ทำจากไม้ขนุนทั้งองค์ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระพุทธรูปในจังหวัดแพร่ ปีนักษัตริย์เป็นต้น ส่วนในองค์พระธาตุเจดีย์บรรจุพระสกุลดำคูณเป็นแสนแสนองค์ เจดีย์พระธาตุพงษ์สุนันท์มงคล บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียและศรีลังกา ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆปี วัดพงษ์สุนันท์จะมีการจัดประเพณีส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุ งานไหว้สาพระธาตุพงษ์สุนันท์มงคล ทางทิศใต้ของวัดมีสระน้ำและมีรูปปั้นเต่า โดยมีตำนานเล่าว่า นางคำพวน ชาวพม่าได้ลงไปในสระเพราะอยากได้เต่าและจมน้ำตาย เพื่อนของนางชื่อสางตาด จึงสร้างเจดีย์และรูปเต่าสี่ตัวรอบเจดีย์เพื่อระลึกถึงเพื่อน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พ่อเจ้าบุรีศรีปัญญาได้บูรณะวิหาร แต่ต่อมาถูกไฟไหม้แล้วน้ำท่วมจนเสียหาย พญาบุรีรัตน์จึงได้บูรณะใหม่ โดยมีหลวงพงษ์พิบูลและเจ้าสุนันตา เป็นศรัทธาหลักในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดพงสุนันท์ ได้วิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ภายในวัดมีพระนอนกลางแจ้งริมกำแพงเป็นเอกลักษณ์ของวัด และลูซี่ก็จะพาทุกคนมาขอพรกับพระสุรัสวดีประทานพรกันนะคะทุกคน ทุกคนสามารถขอพรไปพร้อมๆกับลูซี่ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลูซี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูซี่ด้วยนะคะ และตามกันมาดูว่าลูซี่จะพาไปทำบุญที่ไหนต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มี